เวลามองเต็มแขนสวยนะนกไอ้แคท
ครับ มันก็มองไกลๆหน่อยนะร้านเขาเนี่ยสักเมตรนึง
ใช่
สักระดับสายตาไม่ต้องถึงนี้เลย เพราะมันเป็นงาน แบบ
เดี๋ยวไอ้ประสานนี้เราไปต่อที่วันจันทร์หน้า ไปเติมอีกหน่อย อย่าลืมเอาแบบไปด้วยนะ
ได้ครับ
แต่ตอนนี้ขาแขนเริ่มระบมแล้ว รู้สึกได้ ถึงความแสบร้อน
อะไรนะ
ในตะกร้ามันมี ยาอักเสบอยู่เดี๋ยวกิน รู้สึกว่าจะเหลืออยู่เม็ดหนึ่งหยิบมาเมื่อคืน standby รอก่อนเลย สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่เข้าชมตอมวัดนะฮะ ตรวจชุด part Green Hand มันจะเป็นล็อตสุดท้ายของทางนั้นละมันไม่มีของละ ได้มาหลายวันแล้วนะผมไม่วางตรวจ แต่ผมเปิดมามันใช่แล้วผมก็วางแหมวอย่างเงี้ยเพราะว่ามันติดงาน ตรวจกันนะฮะก็ตรวจก่อนไปนอนนะครับผมกำลังจะไปนอนมันตี 4แล้ว ก็นั่งทำงานมาตั้งแต่ 11:30 11:30นะไม่ใช่ 5 ทุ่มครึ่ง 11:30ตอนนี้ตี 4:30เร่งงานเพราะเดี๋ยวจะทำเจ้าตัวงาน โฟบิท5712อันนี้คือจานแท้ เดี๋ยวนะ อันนี้เป็นของพี่สมศักดิ์กับพี่โทนี่ มันเป็นล็อตสุดท้ายแล้ว แล้วก็อันนี้ก็ชุดเข็ม กำลังงงว่า Green Hand มันหลุดมาเยอะมาก ทั้งๆที่ Green Hand มันเป็นตัว discon นะ แต่สภาพดูแล้วก็ เหมือนจะ เวลาเขาถ่ายรูปมันดูดี แต่ทีนี้ได้ของมาก็ตรวจนิดนึง แต่สิ่งหนึ่งที่ได้จากทางนี้มาก็คือเขาไม่เคยมั่วเรา เขาไม่เคยมั่วเรา อาจจะมีของดีเฟกบ้าง มันธรรมดามือสองนะ มือสองมันไม่ได้ของใหม่ นะ ก็ขอบโอเค แป๊บหนึ่งนะฮะ ผมก็นั่งส่อง ก็โดยรวมดูสวย ขอบแท้แน่นอน ดูสันขอบรู้เลย นะ สันขอบมันจะเนียน ยังไม่ได้แจ้งพี่ที่เขาล็อกของไว้เลยฮะ เพราะว่าของมาหลายวันแต่ผมยังไม่ว่างตรวจ ผมก็เลยไม่ได้แจ้งแกว่าของมาแล้ว แกก็อาจจะนั่งรอกันอยู่ นะ แต่เขาก็เชื่อใจผมอะ เขาไม่มีอะไร ผมจะหนีไปไหนได้ ตอมวัด วันๆนั่งจุ่มปุกทำงาน ตื่นมาก็นั่งจุ่มปุกทำงาน แล้วก็ทำจนหมดเวลา แล้วก็ไปนอน ไม่มีเวลาจะไปไหนกับเขาเลย ผมก็อยากจะเที่ยวเหมือนกันนะ แต่ว่าผมไม่มีเวลาเที่ยวไง เมื่อกี้เจ้าน้องบีก็มาชวนไปกินข้าว ยังไม่ไปเลย ตายเขาจะมองเราหยิ่งไหมเนี่ย เขาจะมองพี่อะตอมหยิ่งเปล่าวะ ชวนพี่ตอมไปกินข้าวกัน ไอ้น้องนี่มันชวนผม2 รอบนะ แต่ผมไม่ว่างไปจริง มันชอบมาชวนปุบปับอะ มันไม่ว่างอะ มันไม่ว่างจะไป <laughs> นะ อันนี้หน้าแท้ ก็มาชวนกินเลยดึกๆว่ะ ชวนกินตอน 4-5 ทุ่มแล้วมันหุ่นดีได้ไงวะงง นะ ชวนกินตอน 4-5 ทุ่ม แต่หุ่นดีดี มีลูก2 คนแล้วหุ่นยังดีอยู่เลย มันอยู่ที่ระบบเผาผลาญนะแต่ละคนนะ อย่างผมก็อายุมากแล้วแต่ผมก็ยังหุ่นไม่เสีย มันอยู่ที่ระบบเผาผลาญ มันอาจจะเป็นเพราะเราแม่งเผาผลาญเยอะก็ได้ ตรวจทีละเข็มเลย ก็ที่เห็นตรงจุดนี้ก็โดยรวมก็เคลียร์นะ จากที่ตรวจมายังไม่เจอไอตัวชิ้นดีเฟก โอ้ อันนี้หมดตัวไอ้กิฟเลย โอเค ชุดนี้น่าจะผ่านละ มันก็เป็นชุดที่ไม่มีกระจกนะ มันเคยซื้อมาล็อตแรกๆมันจะเป็นชุดที่มีกระจกมาชุดหลังๆมันไม่มีกระจกให้แล้ว กระจกแม่งขายแยกหมด นะ กระจกขายแยกหมด นะฮะ ก็เดี๋ยวจะแจ้งพี่เขาว่ามาแล้ว ด้วยคลิปนี้แหละนะฮะ แล้วก็แบ่งน้องๆเพื่อนๆดู ก็คือชุด Green Hand หมดแล้ว เพราะว่าผมถามถ้าเขามีอีกผมก็เอาอีก แต่ปัญหาคือเขาไม่มีให้เราแล้ว นะฮะ Red Wheel หมดเกลี้ยง Green Hand มันจะเป็นเซตของชุด 3186 ใส่ใจคือหน้า ชิ้นที่สำคัญที่สุดของบรรดาชุดแฟรงเจนก็คือหน้าปัด หน้าปัดผ่านก็ทุกอย่างก็ฉลุย ที่กังวลอย่างเดียวก็คือหน้าแค่นั้นเอง นะฮะ งามๆ เดี๋ยวนะ อ๋อ มันน่าจะเป็นที่ผมตาลายแล้วล่ะ ผมมองว่าไอ้พายน้ำมันล้นมา มันไม่ล้นตาผมลาย นะ หน้าแท้ นะครับ ก็ตรวจของก่อนไปนอน เพราะเดี๋ยวต้องทำการแฟรงเกนรวม 2 ชุด ซึ่งตัวกินแฮนก็ทำคลิปไปแล้วด้วยก็เลย น่าจะไม่มีคลิปละไอ้2ตัวเนี้ย เดี๋ยวจะโพสต์ไว้ในชุมชนแล้วกัน เพราะว่า ไม่รู้จะทำคลิปทำไมบ่อยๆ กินแฮนอยากดูก็ล่ะ อยากดูก็โพสต์ไว้ใต้คลิป เดี๋ยวจะ ทำให้ดูเล่นๆ1ตัว นะฮะ อันนี้มันจะเป็น2ชุด ก็ได้เคสคีน V2 มา แล้วก็ตอนนี้สั่ง Green Hand วันนั้นมีพี่คนหนึ่งอยากได้ Green Hand ก็แกก็อยากได้ แกก็ถามว่ามันยังพอมีไหมเบิกได้หรือเปล่า ปัญหาคือ เจ๊ก็ตอบแบบคุณครูนะไม่มีเลยจ้า หมดแล้วจ้า แป๊บหนึ่งนะ ต่อให้นิดนึง เดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นมาก็ต้องนั่งทำแฟรงเกนเจ้า Green Hand แล้วก็หลุดแฟรงเกน Green Hand ก็จะมีโปรเจกต์ งานยาก ประกอบสะพาน 5712 ลง balance wind 5712 ใบดอก ทำคลิปให้โลกจำนะ อันนี้ก็คือชุดเบสของ พี่เขาคือเขาพวกนี้เขาพี่เขาล็อกออเดอร์ไปแล้ว คือพี่เขาส่งงานมาให้ทำ เขาก็ให้เราจัดการก็คือมันชุด base เคสมันจะเป็นตัว full cone ซึ่ง Green Hand ในตอนนี้เบิกในตลาดก็ไม่มีด้วยนะ ไม่ใช่ไม่มีแค่ของแท้นะ ตัวโคนไม่มี นะครับ นี่ยังอุตส่าห์ได้มา ยังอุตส่าห์สั่งมาได้ <coughs> เพราะว่าตอนได้ออเดอร์ว่าจะเอา Franken Gen แล้ว ก็ฝากเจ๊เขาจัดการเบิกให้ พอดีทางนู้นเขาทำให้ได้ เขาขึ้นมาให้2เรือน ซึ่งตอนนี้ถ้าอย่างเราอยากจะได้โคนที่มันเป็น Green Hand สักตัวหนึ่งที่แบบเป็นตัวท็อปแบบเนี้ย ปัญหาคือมันจะเบิกไม่มี มันก็จะ discon ตามแท้นะฮะ ก็คือ2เรือนนี้พรุ่งนี้เตรียมลงหน้าแท้กันหมดเลย นะฮะ ทั้งที่เดิมๆมันก็รออยู่นะ ฮะ แต่เพื่อความสุดนะ สำหรับพี่ๆบางท่านเขา ความสุดของเขามันไม่ได้สุดแค่โคนธรรมดา มันต้องเป็นโคนที่มีความเหนือกว่าโคนปกติทั่วไป ก็เป็นโคนเหนือโคนนะโคนหน้าแท้ โคนขอบแท้วันที่แท้อย่างเงี้ยนะฮะเขาจะเรียกโคนเหนือโคน เหมือนคนเหนือคนอะประมาณเนี้ยนะฮะ ไปให้สุดแล้วหยุดที่ เสียเงิน แล้วเจอกันใหม่กับ ATOM WATCH นะฮะ ผมไปนอนดีกว่า ง่วงนอนน้ำมูกขี้มูกไหล สวัสดีครับผม